มาไต่ฟังไต่สวนถอนประกันนะ
ของเกตหนึ่งคดีของใบปอสองคดีค่ะหนึ่งหนึ่งสองค่ะ
คราวที่แล้วเขาว่าไงมั่งครับ
คือจริงๆเขาจะให้ไต่สวนตั้งแต่วันนั้นเลยแต่ว่าด้วยความที่เอกสารมันเยอะมาก เออแล้วความที่เอกสารมัน
มันเยอะและทางเรายังไม่เคยเห็นสำนวนมาก่อน
ใช่
เราก็เลยอ่าขอให้ศาลให้เราได้อ่านสำนวนได้อย่างเต็มที่ก่อน เพราะว่าของเกตหนึ่งคดีของใบปอสองคดี แล้วก็มันมีพฤติการหลายวันมีทั้งสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเลยเลยขอให้ศาลเลื่อนฟังพิจารณาไปก่อนเพื่อที่เราจะได้ดูสำนวนได้อย่างเต็มที่ก่อน
ใช่ใช่
วันนี้เด็กๆเตรียมตัวมาพร้อมหรือยังครับทำการบ้านมาหรือยัง
ก็เต็มที่ <laughs> เต็มที่เต็มที่เพราะว่า คือเราอะเตรียมตัวมาเท่าไหนอ่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วฝั่งนั้นเขาก็เตรียมตัวมากเหมือนกันด้วยแล้วเขาก็ ไปปากกาเขาเนาะว่าอย่ายังไงอืม
เราก็ยังยืนยันว่าสิ่งที่เราทำมันอยู่ภายใต้ขอบเขตของกฎหมายแล้วค่ะ แล้วก็ เราก็สู้ตามสิ่งที่เราเตรียมมาเหมือนกัน ก็อยากรู้ว่าศาลจะพิจารณายังไง
ถามตรงๆเลยวันนั้นมีเจตนาในการทำกิจกรรมอะไรมั่ง
เอาวันไหนมันมี อ่ามี
มีเยอะนะ <laughs> หลายวันนะ
ใช่มันมีสามวันแล้วช่วงนั้น
ทั้งหมดเลยอ่ะ
มันเป็นช่วงของเอเปกแล้วก็เรามีทั้งต้องการไปส่งเสียงของของเราที่เป็นตัวแทนของประชาชนไปส่งเสียงที่เป็นเสียงของประชาชนจริงๆในการยื่นหนังสือ แล้วก็มีการออกไปพูดประณามความรุนแรงของคอฟอที่ อ่าสลายการชุมนุมเอเปกอันนี้เราก็ทำอยู่ในขอบเขตของกฎหมาย เราไม่ได้ละเมิดสิทธิอะไรเลย เราไปออกไปชุมนุมตามสิทธิในรัฐธรรมนูญเราเชื่อว่าเราไม่ได้ผิดเงื่อนไขอะไร
อืม
รู้ข่าวแล้วใช่ไหมในสิ่งที่โจเซฟทำเป็นเจตนาที่หวังดีต่อประเทศชาติในนามของภาคประชาชน
อืมครับ
ค่ะ
ได้ไหมครับ
ก็อย่างนี้เสริมจากที่ใบปอพูดก็คือว่า เราไปพูดอ่ะสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าอ่ะทั้งหมดทั้งมวลมันคือเรื่องของเอเปก เราต้องการแค่ว่าประชาชนที่อยู่ในปัญหาทำไมเขาไม่ได้อยู่ในที่ประชุมห้องประชุมประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ด้วยอ่ะทำไมที่ประชุมตรงนั้นอ่ะมันมีแต่ผู้นำประเทศแค่หยิบมืออ่ะทำไมมันไอยุทธศาสตร์ของ บี ซี จี อ่ะหรือคาร์บอนเครดิตทำไมคนที่ร่างยุทธศาสตร์ทำไมมันมีแค่กลุ่มนายทุนมีแค่รัฐบาลชั้นสูงอ่ะอ่าแล้ว ข้าราชการระดับสูงล่ะแล้วประชาชนที่เขาอยู่ใน ในพื้นที่จริงๆอ่ะเขาได้มีที่นั่งประชุมตรงนั้นไหมเราก็แค่ออกไปแสดงพื้นที่ออกไปแสดงจุดยืนว่าเราควรมีเสียงตรงนั้นอ่ะควรให้ประชาชนมีเสียงตรงนั้นอ่ะ แล้ว มันเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ยังไงมันเชื่อมโยงมายังไงให้ถึงมันถึงเอเปกอ่ามันเชื่อมโยงยังไงให้ถึงหนึ่งหนึ่งสองจนมาไต่ประตูไต่สวนถอนประกันรอบเนี้ยอืมเราก็อยากจะแสดงความบริสุทธิ์ใจเหมือนกัน อืม
ถ้าวันนี้อยู่รอดปลอดภัยยังยืนยันต่อไหมจะทำสิ่งที่ดีสู้ต่อไปเพื่อประชาชนมวลชน
ยังยืนยันค่ะ ไม่ว่าจะอยู่รอดอยู่ไม่อยู่รอด เราก็ยังยืนยันว่าสิ่งที่เราทำมันอยู่ภายใต้กฎหมายและไม่ผิดค่ะ
เขาเขาแจ้งเราไหมครับว่าเราผิดเงื่อนไขอะไร
ครับ
ยังเท่าที่ทราบยังไม่ได้แจ้งค่ะ แต่ว่ามีสำนวนที่ส่งมาก็คือที่เราไปทำเอเปกเขาบอกว่าเราออกมาเคลื่อนไหวอีก เหมือนกับว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าขอบเขตของเงื่อนไขมันอยู่ตรงไหนอยากให้ศาลระบุเหมือนกันว่าเงื่อนไขที่ทำเราทำอะไรได้บ้าง เราชุมนุมอะไรเราสามารถพูดหรือทำอะไรได้บ้าง มันไม่มันไม่แน่นอนเราขอบเขตมันกว้างจนเราไม่รู้ว่าสิ่งไหนเราทำแล้วมันผิดหรือมันถูกแล้วค่ะตอนนี้
อ่าก็คือว่าที่เราสู้อ่ะ ตั้งแต่เราได้ประกันตัวออกมาทั้งในชั้นตำรวจชั้นอ่าชั้นสอนอชั้นศาลอย่างเงี้ยคือเราพยายามสู้ปฏิเสธว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันไม่ผิดแต่วันเนี้ยมันมาไต่สวนอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าเราต้องประสิทธิ์เราต้องพยายาม defend อีกว่าสิ่งที่เราทำอ่ะ
มันไม่ผิด
มันไม่ผิดเงื่อนไขแล้วเหมือนกับว่ามันก็กลับไปย้อนว่าแสดงว่าที่เรายอมรับเงื่อนไขที่เขายัดเงื่อนไขตรงเนี้ยคือศาลมองว่าเราผิดแล้วใช่ไหมแล้วมาไต่สวนเราอย่างเงี้ยคือเราต้องมา defend ว่าเราไม่ได้ผิดเงื่อนไขสุดท้ายมันก็กลับไปกลับไปเหมือนสะท้อนถึงกระบวนการยุติธรรมว่า เขาตีตาเราตั้งแต่แรกตั้งแต่ยังไม่มีการไต่ สืบพยานด้วยซ้ำว่าเราผิดแล้วจนนำมาสู่การไต่สวนถอนประกันอย่างเงี้ย